แค่การที่เราตระหนักรู้เนี่ยเหมือนเราแบบรู้ว่าเรากำลังโกรธเนี่ยมันจะเบาบางลงแต่ไม่ได้แปลว่ามันหายขาดเนาะ
อือฮึ ตระหนักรู้คือการรู้ตามความเป็นจริง รู้ไปตามที่มันเป็นอยู่จริง ๆ อะ ไม่ต้องไปตีความอะไรเยอะ โกรธก็คือโกรธแค่นั้นเลยอะ
ถ้าเราผลักไสมันจะอยู่แต่ถ้าเราตระหนักรู้เดี๋ยวก็จะไป เราจะสร้างความตระหนักรู้ของในแบบที่เราจะเพื่อความสมดุลแล้วกันเนาะตระหนักรู้มันอาจจะอาจจะมีมีหลายมิติเนาะฉะนั้นมองว่าอะไรที่น่าจะเป็นเป็นหัวใจสำคัญของของความตระหนักรู้ในในความหมายเนี่ยครับ หรือคนฟังอยู่เขาอาจจะแบบโหภาษายากจังเลยตระหนักรู้แล้วคือยังไงมันมันคือเป็นยังไงที่มันจะทำให้เกิดความสมดุลได้
ครับ จริงๆ จริงพี่ต้า ขอบคุณที่ชวนคุยคำนี้ต่อครับ เพราะว่ารู้สึกว่าเนี่ยแหละคำนี้คือคำที่สำคัญที่สุดมาก ๆเลยแล้วก็น่าจะ
อืมอืม
อาจจะคุยกันเยอะนิดหนึ่งก็ได้ครับ สั้น ๆ ง่าย ๆ แค่นี้เลย ตระหนักรู้คือการรู้ตามความเป็นจริง ก็คือรู้ไปตามที่มันเป็นอยู่จริง ๆ อะ เออ ไม่ต้อง ไม่ต้องไป อ่า ไม่ต้องไปตีความอะไรเยอะ ไม่ต้องไปใช้ ไปใช้สิ่งที่เราแบบเรียนรู้มาจากไหนก็ตาม ประถม มัธยม มหาลัย หรืออะไรก็ตามมา มาพยายามทำให้มันเป็นนู่นเป็นนี่ อะไรก็ตามที่ ที่มันเป็นอยู่แล้วอะครับ อืม ถ้าพูดเป็น ถ้าพูดเป็นรูปธรรมหน่อยก็อาจจะ อย่างเช่น อาจจะ อย่างเช่น การ เอ่อ อะไรดีอะ อารมณ์แล้วกันครับ อารมณ์ อารมณ์ความรู้สึกของเรา อย่างเงี้ย
อืมใช่
ถ้าวันนี้ ถ้าวันนี้เราโกรธ โกรธก็คือโกรธ ก็โกรธแค่นั้นเลยอะ <chuckles> ก็โกรธแค่นั้นเลย สมมุติว่า อะ ขยายความไปอีกหน่อย โกรธพ่อแม่ เออ โกรธพ่อแม่
อ่า
ก็คือ ก็คือโกรธ ก็คือโกรธพ่อแม่ แต่ถ้าเกิดเราไปตีความ เฮ้ย ตีความด้วยค่านิยมอะไรบางอย่าง เราก็อาจจะมองว่า เฮ้ย โกรธพ่อแม่ไม่ดีนะ ไม่ดี มัน มันเป็นสิ่งที่ เอ่อ ทำไม่ได้นะ หรือว่ามันเป็นสิ่งที่ทำแล้วมันอาจจะเกิดผลที่ไม่ดีตามมานะ
ใช่
อะไรอย่างเงี้ย ตื๊ด ๆ ๆ ๆ พอมันตีความปุ๊บ มัน มันไปต่อเรื่อย ๆ แล้วความจริงแท้ที่มันอยู่ตรงหน้าเราวินาทีเนี้ย คือความโกรธอะ มันก็ถูกกลบไปเรื่อย ๆ อะไรอย่างเงี้ยครับ ซึ่งอันนี้ผม ผมว่าเป็นนิยามที่ดีมาก ๆ นิยามหนึ่งเลย
แค่การที่เราตระหนักรู้เนี่ยเป็นคำถามยอดฮิตที่พี่เจถามนะว่าแค่รู้เนี่ย มันจะดีขึ้นจริงหรอต้องลองเหมือนเราแบบรู้ว่าเรากำลังโกรธเนี่ยมันจะเบาบางลงแต่ไม่ได้แปลว่ามันหายขาดเนาะหรือไม่ได้แปลว่ามันจะหายสนิท
อือฮึ
ทันทีแต่มันจะมันจะเห็นเค้าลางเห็นที่มาที่ไปอันนี้เสริมเสริมจากนั้นแล้วแล้วก็
ครับ
มันทำให้เรา ทันท่วงทีว่าเฮ้ยเราเสียสมดุลจากจากจาก pattern เนี่ยแหละพอมันเห็นบ่อยๆเนี่ย มนุษย์มันไม่ได้อยากจะเจ็บซ้ำหรอกเหมือนเราเห็นว่าเรากำลังถือกองไฟอ่ะเห็นว่าเรากำลังร้อนข้างในอ่ะ มันเบาลงเองแล้วก็ มันมีคำของพระไพศาลที่ที่ตัวเองก็ มักจะมักจะเอามาเอามาใช้บอกผู้คนนะครับคือ หลวงพี่ท่านบอกว่าถ้าถ้าเราผลักไสมันจะอยู่แต่ถ้าเราตระหนักรู้เดี๋ยวก็จะไป ประมาณนี้ประมาณนี้เสริมนะเออ
อืม สุดยอดชอบมาก
เหมือนแขกอะแขกมาบ้านเราไปต้อนรับอะโกรธทีไรก็คือไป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 หรือโกรธทีไรก็มามามาไม่ว่าจะผลักไสหรือต้อนรับอะ
ครับ
เขาก็จะอยู่อย่างนั้นอะวงจรนี้จะก็จะอยู่แต่ถ้าเราตระหนักรู้อ๋อมาโอเคเห็นต้อนรับบ๊ายบายเอ้ยไม่ไม่ต้องต้อนรับก็เห็นกันแล้วก็ไม่ไม่ต้องทำอะไรมากเดี๋ยว pattern เนี่ยจะค่อยๆหายไป
ครับ
แล้วความสมดุลจะเกิดขึ้นโดยธรรมชาติเพราะว่านี่คือจุดที่เราเรียกว่าเป็นความจริงก็คือเป็นธรรมชาติของของเราอ่ะเกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วก็ดับไป
อืม
นะครับ
ผมขอเพิ่ม คำว่า การมองให้ครบอะครับ การมองให้ครบ
อืมครับ
ผมว่ามันคือการมอง ทุกอย่างให้ครบจริง ๆ นะ ไม่ ไม่ว่าเรา ไม่ว่าเราจะกำลังแบ่งสิ่งสิ่งหนึ่งเป็นอะไรก็ตาม อาจจะแบ่งเป็น เป็นซ้าย เป็นขวา เป็นดี เป็นเลว เป็นขาว เป็นดำ หรือว่าอาจจะแบ่งว่า เฮ้ย สิ่งนี้คือ สิ่งนี้คือตรรกะเหตุผล สิ่งนี้คืออารมณ์ความรู้สึก สมมุติเราแบ่งไปเท่าไรก็ตามอะครับ เราอาจจะกำลังมอง มุมใดมุมหนึ่งอยู่ แล้วลืมมองอีกมุมหนึ่ง อย่างเงี้ยครับ แต่การตระหนักรู้อะ
อืม
มันคือการมองให้ครบทุกมุมจริง ๆ อะครับ อืมอย่าง
ครับ
อย่างยกตัวอย่างความโกรธเมื่อกี้ก็ได้ครับ สมมุติเรา เราโกรธขึ้นมาปุ๊บ แล้วเราสามารถแบบ มอง อย่างชัดเจนได้จริง ๆ ว่า เออ ความรู้สึกนะ ทางใจมันคือโกรธ ความรู้สึกทางกายมันคือ
อืม
เอ่อ ร้อน ร้อนหน้าอก อาร้อนที่หน้าเรา
อา ร้อนอกร้อนหัวอืม
อา แล้วก็ความคิดของเรา เฮ้ย ความคิดทำไมมันเยอะจัง มันไปคิดเรื่องที่โกรธด้วย มันไปคิดเรื่องที่ว่า
อืม
เอ่อ ห้ามโกรธพ่อแม่ด้วยนะ อะไรอย่างเงี้ย อ้าว
อืมๆ
พอโกรธพ่อแม่ อ้าว ความรู้สึกใหม่ขึ้นมาอีกแล้ว มันคือความรู้สึกผิด อะไรอย่างเงี้ย คือ คือถ้าสมมุติเรา
อาไปโกรธทำไมวะอะไรเงี้ย <chuckles> คิดคิดสลับกับความรู้สึกเออ
มองเออ ใช่ สมมุติว่าเรามองได้ครบจริง ๆ อะครับ อืม จุดที่ จุดที่เกิด ความครบตรงนี้ หรือว่าความตระหนักรู้เนี่ย
อืม
เชื่อว่ามันจะ มันจะช่วยพาให้เราไปต่อได้อย่าง ได้อย่าง อ่า เหมาะสม แล้วก็สม สมดุลที่สุดใน ในจังหวะนั้นน่ะครับ